อะไรดีๆ แล้วก็มาบอกให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
นั่นเลย
เวลานี้นะครับ ขนม
ปั้นสิบ
ปั้นสิบ
<laughs> ครับผม
มันเป็นยังไงปั้นสิบมันเป็นยังไง
กับขนม ขบเคี้ยวอร่อยอร่อย
อ๋อมันเป็นแบบ snack อะขบเคี้ยวกินเล่น
ใช่ ไส้ปลา
ปลา
ตาโต
ปลาใช้ปลาอะไรนะ
ปลาตาโตครับ
เอาปลาตาโตคุณเคยได้ยินไหมปลาตาโตเนี่ยมันมีกระดูกมีมันวิตามินนะใครกินไปแล้วก็กรอบแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
มันกรอบ กรอบ อร่อย มาประโยชน์สิครับ
แล้วคนที่เขาผลิตเนี่ย
นี่ไง
ไอ้ไผ่พัทลุงไง
ใช่
อยู่ในละครเรื่องฝนใต้จำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้สิครับ
<laughs> เขาประสบการณ์เขาเยอะตอนที่เขาไปถ่ายทางใต้เนี่ยเขารู้ว่าปลาตัวเนี้ยมันมีกระดูกที่เป็นวิตามินที่คนกินแล้วเนี่ยมันจะเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงขึ้น
ใช่ โอ้โห
แล้วก็กินเป็น snack เล่นๆนะครับ
กินเล่น
อ่านอกจากจะกินเป็นประโยชน์แล้วนะครับ
ๆครับผม